สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องพนันรักนายเพลย์บอย ตอน FIN พัตเตอร์ นาเดีย พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ วันนี้ครอบครัวของพัตเตอร์ก็ถูกเชิญมาในงานนี้ด้วย หลังจากที่พิธีอภิเษกสมรสตอนเช้าเสร็จสิ้นลงแล้ว ทางพระราชวังเปิดอนุญาตให้ผู้คนเดินเยี่ยมชมได้ตามอัธยาศัย พัตเตอร์เดินดูรอบๆพระราชวัง บริเวณรอบๆนั้นถูกตกแต่งได้อย่างสวยงาม เขาเดินมองไปรอบๆ ก่อนที่จะไปสะดุดตากับแผ่นหลังที่คุ้นเคย ที่ตอนนี้กำลังนั่งหันหลังให้กับเขาอยู่ พัตเตอร์ค่อยๆเดินย่องเข้าไปใกล้ๆ จากทางด้านหลัง เพื่อไม่ให้คนที่นั่งอยู่ทันได้รู้ตัว นาเดีย เสียงเรียกที่แผ่วเบา ราวกับกระซิบ เมื่อเขาเดินมาหยุดอยู่ด้านหลังของเธอ ส่วนนาเดียก็ตกใจเล็กน้อย เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคย ดังมาจากทางด้านหลังของเธอ นาเดียค่อยๆหันกลับไปมองเขาอย่างช้าๆ ก่อนที่เธอจะเจอเข้ากับพัตเตอร์ที่กำลังยืนอยู่ด้านหลังของเธอ พี่พัตเตอร์ เธอมองไปยังคนที่คุ้นเคยที่ตอนนี้กำลังยืนอยู่ตรงหน้าของเธอ ด้วยแววตาที่ไหววูบก่อนที่จะหายไปอย่างรวดเร็ว โดยที่อีกฝ่ายไม่ได้สังเกตเห็น ทั้งคู่ยืนมองหน้ากันอยู่อย่างนั้น ในใจของทั้งคู่มันมีแต่ความคิดถึงที่มีให้กันและกัน แต่ปากของทั้งคู่มันหนักเกินที่จะพูดคำคำนั้นออกมา ทั้งคู่ไม่รู้จะเริ่มพูดจากตรงไหนก่อนดี ถึงจะรู้จักกัน แต่มันก็นานมากแล้ว ที่ทั้งคู่ได้เหินห่าง เมื่อต้องมาเจอกันจังๆแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดยังไงดี นาเดียเริ่มทำตัวไม่ถูก ได้แต่กำกระโปรงที่เธอสวมใส่อยู่แน่น เพราะไม่รู้ว่าจะเอามือของเธอไปวางไว้ตรงไหน พี่สบายดีนะคะ เอาคำถามแรกเบสิกเบสิกก่อนก็แล้วกัน พี่สบายดี แล้วเธอล่ะ เป็นยังไงบ้าง มีคนรักใหม่หรือยัง ประโยคสุดท้าย พัตเตอร์ไม่กล้าที่จะถาม ได้แต่พูดมันอยู่ในใจ ก็สบายดีค่ะ เชิญพี่นั่งก่อนสิคะ นาเดียผายมือไปยังเก้าอี้ฝ่ายตรงข้าม ก่อนที่เธอจะนั่งลงที่เดิม พัตเตอร์พยักหน้าช้าๆ ก่อนที่เขาจะเดินไปนั่งฝั่งตรงข้ามกับเธอ พัตเตอร์เอาแต่จ้องใบหน้าของนาเดียอยู่อย่างนั้น เขารู้สึกว่าเธอดูมีน้ำมีนวลและสวยขึ้นกว่าเมื่อก่อน ดูจากท่าทางการวางตัว ก็ดูเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ทั้งสองได้แต่นั่งเงียบ เพราะกำลังรวบรวมความกล้าที่ทั้งคู่อยากจะถามใจจะขาด ว่าอีกฝ่ายจะมีคนรักใหม่ไปหรือยัง คือมันน่าอายไหมที่ทั้งคู่จะพูดกันออกมาพร้อมๆกัน พี่พูดมาก่อนเลยค่ะ คือเธอมีคนรักใหม่หรือยัง ในที่สุดพัตเตอร์ก็รวบรวมความกล้าที่จะถามเธอออกไป ตอนนี้เขาอยากจะรู้ใจจะขาดว่าเธอมีคนรักใหม่แล้วหรือยัง นาเดียถึงกับอมยิ้มขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินคำถามของอีกฝ่าย แต่เธอก็ขอแกล้งเขาอีกนิดนึงดีกว่า มีแล้วค่ะ นาเดียตอบนิ่งๆ ก่อนที่จะหันมามองพัตเตอร์ที่นั่งหน้าซีดอยู่ แล้วพี่ล่ะคะ มีคนรักใหม่หรือยัง เป็นคำถามที่เธอก็รู้คำตอบอยู่แล้ว แต่เธอก็เลือกที่จะถาม เพราะเธออยากรู้ความจริงจากปากของเขาเท่านั้นเอง พี่ยังไม่มีหรอก เพราะพี่กำลังรอใครบางคนอยู่ พัตเตอร์ตอบเสียงหนักแน่น ก่อนที่จะมองไปที่นาเดีย ส่วนนาเดียเมื่อเจอเข้ากับสายตาของพัตเตอร์ที่มองมาถึงกับทำอะไรไม่ถูก เพราะเธอพอจะรู้ว่าความหมายที่แฝงอยู่ในสายตาของเขานั้นคือใคร แล้วนี่คนรักของเธอไม่ได้มางานนี้ด้วยหรือ ถ้ามาก็พามาแนะนำให้พี่รู้จักหน่อยสิ พัตเตอร์พยายามที่จะกลบเกลื่อนความเศร้าของตัวเอง โดยการถามหาคนรักของอีกฝ่าย ถ้าเขาเจอคนรักของเธอ เขาอยากจะบอกผู้ชายคนนั้นว่า ดูแลเธอให้ดีๆ อย่าทำให้เธอต้องเสียใจ เหมือนกับที่เขาเคยทำ และสุดท้ายเขาอยากจะอวยพรให้ทั้งคู่รักกันนานๆ มาค่ะ มาทั้งคู่เลย ตอนนี้กำลังไปทานขนมอยู่ค่ะ ทั้งคู่ หมายความว่าคงไม่ใช่อย่างที่เขาคิดหรอกนะ ถ้าไม่เช่นนั้น เขาคงรับไม่ได้แน่ๆ พัตเตอร์จ้องไปที่นาเดียที่กำลังนั่งยิ้มด้วยสายตาเขม็ง น้อยยายบ้า เลิกกับเขาก็ควบสองเลยนะ พี่เข้าใจถูกแล้วล่ะค่ะ ฉันมีคนรักพร้อมกันทีเดียวถึงสองคน นาเดียก็ยังคงที่จะแกล้งพัตเตอร์ต่อไป เมื่อเธอได้เห็นสีหน้าของเขาที่โกรธจนหน้าดำหน้าแดง ไหนแววตาที่แสดงความไม่พอใจนั่นอีก มันไม่มากไปหน่อยเหรอ เธอเป็นผู้หญิงนะ คนอื่นเขาจะว่ายังไง มีแฟนทีเดียวสองคน พัตเตอร์สบถออกมาด้วยอารมณ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก มันไม่มากไปหรอกค่ะ เพราะฉันโสด ฉันจะรักกับใครกี่คนก็ได้ แต่บ้า ฉันรู้นะว่านายคิดอะไรอยู่ น้อย คิดว่าเราจะหลายใจเหมือนตัวเองละสิ พัตเตอร์ถึงกับเงียบกริบ เพราะเขารู้ตัวดีว่า เขาไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปตักเตือนเธอ แล้วในตอนนี้ เพราะระหว่างเขากับเธอมันจบลงไปแล้ว แล้ว you ไม่คิดถึง I แล้วเหรอ พัตเตอร์พูดด้วยน้ำเสียงที่เบา จนแทบจะไม่ได้ยิน ก่อนที่จะมองไปที่นาเดียด้วยแววตาสั่นไหว ฉัน แต่ก่อนที่นาเดียจะได้พูดอะไรออกมา เสียงเรียกเธอก็ดังขึ้น มามีมามีครับ มามี มามีครับ เสียงของเด็กแฝดตัวอ้วนจ้ำม่ำทั้งสองคน ดังขึ้น ก่อนที่จะเดินต่อแตะมาทางที่เธอกับพัตเตอร์นั่งอยู่ โดยที่ในมือน้อยๆของเด็กแฝดทั้งสอง มีขนมอยู่ในมือด้วย ส่วนด้านหลังก็มีนางกำนัลที่เป็นพี่เลี้ยงของเด็กแฝดทั้งสอง เดินถือจานขนมและน้ำเดินตามหลังทั้งสองมาติดๆ ไทเกอร์และไลออน ลูกชายวัย3 ขวบเศษของนาเดีย เด็กน้อยที่เป็นที่รักของใครหลายๆคนในวัง ได้ถือกำเนิดมาจากความรักของเธอ เธอรักลูกของเธอทั้งสองเป็นอย่างมาก ไลออนและไทเกอร์เดินมาถึงโต๊ะ ที่ผู้เป็นแม่นั่งอยู่ ก็พยายามที่จะปีนป่ายขึ้นไปนั่งตักของนาเดีย แต่ด้วยความว่าขาสั้น ปีนไปยังไงก็ไม่ถึงสักที มามีอุ้มครับ เด็กน้อยทั้งสอง ชูมือป้อมๆขึ้นมา เพื่อที่จะให้ผู้เป็นแม่อุ้มขึ้นไปนั่งบนตัก เพราะตัวเองนั้นขึ้นไม่ไหวติดพุงน้อยๆของตัวเอง นาเดียได้แต่อมยิ้มกับลูกน้อยทั้งสอง ก่อนที่จะใช้แขนเรียวบางของเธอ อุ้มหมูน้อยทั้งสองตัวขึ้นมานั่งตัก ส่วนนางกำนัลก็เอาถ้วยขนมกับแก้วน้ำของหนูน้อยทั้งสองมาวางไว้บนโต๊ะ ก่อนที่จะถอยไปยืนห่างๆ เพราะเจ้านายของเธอคงต้องการความเป็นส่วนตัว ดูสิ กินเลอะเทอะหมดเลยทั้งสองคนเลยนะคะ นาเดียปัดเศษขนมเล็กๆ ที่ติดอยู่ข้างๆแก้มของหมูน้อยทั้งสองออกจนหมด ก่อนที่เธอจะหันไปมองที่พัตเตอร์ที่กำลังมองเธออยู่ พัตเตอร์ที่ได้เห็นหน้าเด็กน้อยอย่างชัดเจน ก็แทบไม่อยากที่จะเชื่อสายตา เพราะว่าเด็กทั้งสองคนหน้าตาเหมือนกับเขาในตอนเด็กๆมาก ถ้าเขาไม่เคยเห็นรูปของตัวเองตอนเด็กๆ เขาคงคิดว่าเด็กสองคนนี้อาจจะเป็นลูกของคนอื่น แต่ไม่ใช่เด็กสองคนนี้เป็นสายเลือดของเขาและเธอที่เกิดมา ตอนนี้เขามีคำถามจะถามเธอมากมายอยู่ในสมองของเขา อย่างแรก ทำไมเธอต้องโกหกว่าเธอแท้ง ทำไมเธอถึงต้องทำแบบนี้ เขาอยากจะถามเธอออกไปจริงๆ นี่มันอะไรกัน ไลออนครับ ไทเกอร์ครับ ยกมือไหว้ daddy สิครับ เด็กแฝดทั้งสองคนที่ได้ยินคำว่า daddy ก็ผละออกจากถ้วยขนมที่ตัวเองกำลังกินอยู่ หันมามองผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าของตน ก่อนที่จะยกมือป้อมๆของตัวเองขึ้นมาไหว้ สวัสดีครับ daddy ผมไทเกอร์ครับ สวัสดีครับ daddy ผมไลออนครับ ทั้งสองคนยกมือไหว้ผู้เป็นพ่อ ก่อนที่จะฉีกยิ้มออกมาอย่างน่ารัก พัตเตอร์มองหน้าลูกชาย น้ำตาเอ่อคลอ มันตื้นตันใจไปหมด มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ แต่เป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติมากกว่า ลูกที่คิดว่าจากไปแล้ว และทำให้เขารู้สึกผิดมาตลอด พวกเขายังมีชีวิตอยู่ daddy ยิ่งลูกๆของเขาเรียกเขาว่าพ่อ น้ำตาของพัตเตอร์ก็ไหลรินออกมาอย่างสุดกลั้น พัตเตอร์ค่อยๆลุกขึ้นจากที่นั่งของตัวเอง แล้วเดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าของลูกๆ พัตเตอร์มองหน้าลูกชายของเขาที่หน้าตาถอดเขามาราวกับแกะ ก่อนที่มือสั่นเทาของเขาจะยื่นหวังที่จะอุ้มลูกทั้งสอง ผมขออุ้มลูกได้ไหม พัตเตอร์มองไปที่นาเดียด้วยสายตาที่วิงวอนขอร้อง ได้สิคะ ในเมื่อพี่เป็นพ่อของพวกเขานี่ เธอไม่มีความจำเป็นอะไร ที่จะไม่ให้พ่อกับลูกได้ใกล้ชิดกัน ไลออนครับ ไทเกอร์ครับ ไปให้ daddy กอดหน่อยเร็ว ทั้งสองเมื่อได้ยินแบบนั้นก็รีบลงมาจากตักผู้เป็นแม่ ก่อนที่จะเดินตรงไปที่พัตเตอร์ แล้วพุ่งเข้ากอด daddy daddy กลับมาหาผมแล้ว daddy กลับมาหาผมแล้วใช่ไหมครับ ที่เด็กทั้งสองถามผู้เป็นพ่อแบบนั้น ก็เพราะว่าเมื่อก่อนเขามักจะถามหาผู้เป็นพ่ออยู่เสมอ ว่าพ่อของเขาไปไหน แต่ผู้เป็นแม่ได้เล่าให้ฟังว่า daddy ของพวกเขาไปทำงาน ซึ่งอยู่ไกลมาก ถ้าพวกเขาเป็นเด็กดี daddy ก็จะกลับมาและซื้อของเล่นมาฝากเขาด้วย ซึ่งเด็กน้อยทั้งสองก็เชื่อ และนับวันรอที่ daddy พวกเขาจะกลับมา ครับ daddy กลับมาหาลูกๆแล้วนะ พัตเตอร์มองหน้าลูกชายทั้งสอง เขาคิดว่าทุกอย่างมันคงเป็นแค่ความฝัน แต่ไม่ใช่เลย เมื่อเขาได้กอดเด็กทั้งสอง เขาก็รู้ได้ว่านี่มันคือความจริง ผมคิดถึง daddy ที่สุดเลยครับ คิดถึงมาก คิดถึงเท่านี้เลย ไทเกอร์แฝดผู้พี่ พูดพร้อมกับยกแขนทั้งสองข้าง ประกอบท่าทางอย่างน่าเอ็นดู ผมก็คิดถึง daddy เหมือนกันครับ ไลออนทำตามผู้เป็นพี่ ก่อนที่ทั้งสองจะพุ่งเข้ากอดผู้เป็นพ่ออีกครั้ง พร้อมกับพูดออกมาพร้อมๆกันว่า daddy จะอยู่กับพวกเราใช่ไหมครับ พัตเตอร์หันไปมองหน้าของนาเดีย เขาอยากจะตอบลูกเหลือเกินว่า เขาต้องการที่จะอยู่กับพวกเขาทั้งสอง แต่เขาก็ต้องขออนุญาตผู้เป็นแม่ของทั้งสองด้วย นาเดียเข้าใจสายตาของพัตเตอร์ที่มองมาที่เธอ ก่อนที่เธอจะพยักหน้าเบาๆ เพื่อเป็นการตกลง ส่วนพัตเตอร์เมื่อได้รับไฟเขียวจากนาเดีย ก็รีบตบปากรับคำกับลูกน้อยทั้งสองทันที ครับ daddy จะกลับมาอยู่กับไทเกอร์และไลออน หนูน้อยทั้งสองเมื่อได้ยินแบบนั้น ก็กระโดดโลดเต้น แสดงความดีใจออกมาอย่างปิดไม่มิด เมื่อพวกเขาจะได้อยู่กับผู้เป็นพ่อแล้ว เย้ เย้ นาเดียมองภาพนั้น พร้อมกับยิ้มออกมาน้อยๆ ภาพที่เธอได้เห็นเป็นภาพที่พ่อ ลูก คุยกัน และหยอกล้อกันอย่างมีความสุข มันยิ่งทำให้ผู้เป็นแม่มีความสุขขึ้นไปอีก เมื่อได้เห็นรอยยิ้มที่สดใสของลูกทั้งสอง ไลออนครับ ไทเกอร์ครับ มามีว่าเด็กๆ ได้เวลานอนกลางวันแล้วนะครับ เพราะนี่ก็ถึงเวลาที่ลูกๆทั้งสองคนของเธอจะต้องนอนกลางวันนั่นเอง แต่ daddy พวกเขากลัวว่าถ้าพวกเขาไปนอนกลางวัน daddy ของพวกเขาจะหนีไปทำงานอีกนะสิ ซึ่งท่าทางนั้นทำให้พัตเตอร์และนาเดียรู้ซึ้งทันที daddy ไม่หนีลูกไปไหนหรอกครับ daddy สัญญา พัตเตอร์ยื่นนิ้วก้อยของเขาไปตรงหน้า ลูกๆทั้งสอง แน่นะครับว่า daddy จะไม่หนีพวกผมไปไหนอีก daddy จะไม่ไปไหนใช่ไหมครับ ทั้งคู่ถามผู้เป็นพ่อด้วยความระแวง เพราะกลัวว่าถ้าหากเขาตื่นขึ้นมาจะไม่ได้เจอกับ daddy ของพวกเขาอีก ครับ daddy จะอยู่กับลูกๆ daddy จะไม่ไปไหน สัญญากับผมนะครับ ครับ daddy สัญญา สามคนพ่อลูกยกมือขึ้นมาเกี่ยวก้อยกัน ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจที่สุดของผู้เป็นแม่ที่ได้เห็น หลังจากที่แฝดน้อยทั้งสองคนถูกนางกำนัลพาขึ้นไปพักผ่อน ตอนนี้ก็เหลือแค่นาเดียและพัตเตอร์เท่านั้นที่ยืนอยู่ตรงนี้ ทำแบบนี้ทำไม พัตเตอร์ถามนาเดียที่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ คุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำกับฉันวันนั้น มันทำให้ฉันไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ คุณไม่เป็นฉัน คุณไม่รู้หรอกว่าฉันต้องเจ็บปวดเสียใจมากแค่ไหน แต่คุณก็ไม่น่าที่จะโกหกผมแบบนี้ คุณไม่น่าพาพวกเขาหนีไปจากผมเลย ฉันขอโทษ เธอรู้สึกผิดที่พรากพ่อพรากลูกออกจากกัน เธอเพิ่งจะมาคิดได้ในตอนที่ลูกถามหาผู้เป็นพ่อ ตอนแรกเธอไม่รู้ว่าจะตอบลูกๆยังไงดี แต่เมื่อลูกตั้งคำถามแบบนี้กับเธอเรื่อยๆ เธอเลยเลือกที่จะโกหกว่าพ่อของพวกเขาไปทำงานอยู่ที่ไกลแสนไกล และอีกไม่นานพ่อของเขาก็จะกลับมา พัตเตอร์จับไหล่ของนาเดีย ดึงให้เธอลุกขึ้นยืน ก่อนที่จะดึงเธอเข้ามากอดเอาไว้ ผมขอโทษที่เคยทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณลงไป ทุกอย่างที่ผ่านมา ผมจะไม่ขอแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น แต่ตอนนี้ผมแค่อยากจะขอโอกาส ให้ผมได้ทำหน้าที่พ่อกับลูกๆ และขอโอกาสที่จะทำหน้าที่สามีที่ดีต่อคุณได้ไหม นาเดียผละออกจากอ้อมกอดของพัตเตอร์ เธอเงยหน้าขึ้นมองเขา คุณไม่โกรธฉันเหรอที่ฉันโกหกและพาลูกหนีคุณมา พัตเตอร์ส่ายหน้าน้อยๆ ก่อนที่จะเอื้อมมือไปเช็ดน้ำตาบนใบหน้างามของเธอออก ผมไม่เคยคิดโกรธคุณเลย มีแต่คุณที่ทั้งโกรธและเกลียดผม พัตเตอร์ส่งยิ้มไปให้นาเดียบางๆ ก่อนที่จะนั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเธอ ทั้งๆที่จับมือของเธอเอาไว้อย่างนั้น คุณทำอะไรคะ ลุกขึ้นเถอะค่ะ นาเดียพยายามดึงพัตเตอร์ให้ลุกขึ้นยืน แต่พัตเตอร์ก็ขืนตัวเองเอาไว้ ผมไม่ลุกขึ้น จนกว่าคุณจะยอมให้อภัยผม ถึงคุณไม่ขอ ฉันก็ให้อภัยคุณอยู่แล้วค่ะ นาเดียฉีกยิ้มกว้าง เธอยอมที่จะให้โอกาสเขา ขอบคุณนะครับ ที่ให้โอกาสคนอย่างผม ค่ะ ในเมื่อฉันให้โอกาสคุณแล้ว คุณก็ลุกขึ้นมาเถอะค่ะ พัตเตอร์ส่ายหน้าน้อยๆ ก่อนที่เขาจะฉีกยิ้มมองหน้าเธอ ผมขอโอกาสจากคุณแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ขออะไรบางอย่างจากคุณเลย แต่งงานกับผมนะครับ นาเดียยกมือขึ้นปิดปาก เบิกตากว้าง อย่างไม่น่าเชื่อ เธอมองหน้าพัตเตอร์ที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าด้วยสายตาที่สั่นไหวก่อนที่เธอจะพยักหน้าเบาๆเพื่อเป็นการตอบตกลง ค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ พัตเตอร์ลุกขึ้นก่อนที่จะดึงนาเดียเข้ามากอด ขอบคุณนะครับ ที่ยอมแต่งงานกับผม ผมรักคุณนะ นาเดีย ฉันก็รักคุณค่ะ พัตเตอร์ จบตอนพิเศษ นาเดียพัตเตอร์นะคะ โปรดอย่าลืมค่ะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ เป็นตอนพิเศษ ริสาและครีรินค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ